สวัสดีครับสวัสดี ตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ อ่ะมาดูจากเหรียญทางซ้ายมือก่อนนะ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้านะ สำหรับเหรียญทางซ้ายมือผมเอ่ยชื่อว่า Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท อ่ะมาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ เหรียญแรกนะ เหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า ย้ำราคานะสำหรับเหรียญนี้ผมเอ่ยชื่อว่า Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท รายละเอียดล่ะอ่ะใครจะขายเหรียญนี้กับผมนะจะต้องมีรายละเอียดตามนี้นะ รายละเอียดส่วนตรงกลางนะเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ดูข้างบนฮะ ตัวหนังสือเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยหกสิบอ่ะคุณผู้ชมฮะ นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้าและเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะ สำหรับเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทอ่ะคุณผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้ตอนนี้ผมต้องการด่วนและต้องการจำนวนมากเลยนะ และผมมีบริการขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านด้วยนะ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่มีรถส่วนตัวหรือเป็นคนยากจนนะฮะถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญนี้และมีทั้งหมดกี่เหรียญเนี่ยบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า สำหรับเหรียญนี้ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าสังเกตขอบในนะขอบในจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ อ่ะนี่เป็นด้านแรกด้านที่สองล่ะ มีเลขห้าเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขห้าอาราบิก ตรงกลางรูปพระราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สังเกตที่ปีพศเลยครับว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผมเออจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะใครมีเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ และมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ต่อด้วยใบนี้ฮะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ห้าสิบหล่อเก้ารุ่นเก่าครับ สำหรับใบนี้นะรับซื้อใบละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะ คุณผู้ชมฮะใบนี้ผมกำลังตามหาอยู่ฮะรับซื้อใบละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะ ใบนี้คุณผู้ชมดูกันง่ายๆเลยนะ ด้านแรกเป็นรูปรอเก้า ด้านแรกเป็นรูปรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองครับ ตรงกลางแบงค์เนี่ยเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คุณผู้ชมฮะดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะ ใครมีใบนี้และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะที่อยากให้ผมเดินทางไปรับซื้อจังหวัดไหนบ้าง ก็สามารถเขียนชื่อจังหวัดบอกให้ผมทราบใต้คลิปได้นะครับ จังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุดผมจะไปจังหวัดนั้นก่อนนะครับ ส่วนจังหวัดไหนที่มีคนน้อยล่ะไปไหมไปเหมือนกันแต่จะไปทีหลังนะครับ ดังนั้นใครอยากให้ผมไปจังหวัดไหนเขียนชื่อจังหวัด บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ต่อด้วยใบนี้นะใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะ รับซื้อใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทใครจะขาย ใบนี้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้านและตรงตามที่จุดจะขาดจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้เลยนะ อ่ะมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกดูตรงนี้ก่อนนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ห้าธันวาคมสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสิบสามตุลาสองห้าเก้าเป็นรูปกระต่ายนะ ตรงนี้เป็นรูปในหลวงรอเก้าใส่แว่นมือซ้ายมือขวาพายเรืออยู่นะ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกตราประจำตัวพระองค์ท่าน แถบสีเขียวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้เป็นรูปปราสาทนะ ตรงกลางแป้งเป็นรูปรอเก้า ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทย มีพระราชินีอยู่กับพระราชโอรสพระราชธิดาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ มีพระเจ้าอยู่หัวอยู่กับเด็กทารกนะพญาครุฑเป็นสีเขียวครับ อ่ะนี่คือด้านแรกด้านที่สองล่ะ ตัวเลขยี่สิบบาทส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวตัวหนังสือยี่สิบบาท ขีดคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รูปดอกไม้กระจานหนึ่งรูปสองรูปครับตรงนี้ล่ะรูปนายหลวงรอเก้า ตรงนี้ล่ะเลขเจ็ดกับตัวเคครับ ใครจะเอาใบนี้มาขายกับผมเนี่ยจะต้องมีเลขเจ็ดกับตัวเคจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวเลยนะ พญาครุฑเป็นสีเขียวตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ตรงนี้ล่ะ เลขเจ็ดกับทอทงครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้ และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมอยากให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อจังหวัดไหนบ้างเขียนชื่อจังหวัดบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ